สวัสดีค่ะ ตองนะคะ ก็วันนี้จะมาทำ ซี โอ ทู ที่แมลงวันออกตรงนี้กับตรงหัวคิ้วนะคะ ก็สาเหตุที่อยากออกก็คืออยากให้แบบเหมือนหน้าดูเกลี้ยงกว่านี้ แล้วก็ไม่ได้มีจุดนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจเอาออกตรงจมูกกับตรงนี้
อันนี้กับอันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตองอยากจะเอาไฝเม็ดตรงนี้ออกนะคะ ก็คือไม่เคยไม่เคยทำมาเลย ก่อนหน้านี้ไม่เคยเอาไฝออกใช่ไหมคะ
เคยเอาออกตรงกลางแล้วค่ะ
ตรงกลางตรงไหนนะลูก
ตรงนี้ไม่เห็นเลยค่ะ
ที่มองไม่เห็นแล้ว อ่า ก็เลยจะเอาออกตรงกลาง
ใช
วันนี้ก็คือ่กลางๆอีก เพราะว่ามันจะมีข้างๆอีก อ่า อันนี้คือเม็ดที่เลือก สองเม็ดนี้เมื่อกี้ทายาชาไปแล้ว ใช้ตัว ซี โอ ทู Laser ออกนะคะ จะเห็นหลายๆเคสแล้ว เย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
หายไปเลย เดี๋ยวเราจะทายาแล้วเดี๋ยวเอายาไปใช้ต่อนะคะ ทาลดอักเสบฆ่าเชื้อแล้วก็ล้างน้ำเกลือ แล้วก็ทายาได้เติมยาได้เช้าเย็นเลย เดี๋ยวเปิดตานะคะ
ก็รู้จัก Lamong Clinic ได้ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วอะค่ะ ก็คือมาฉีดโบท็อกซ์ขอบคุณค่ะ